สารคดีนกกระเรียนไทย ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ข้อมูลภาพและเสียงการบรรยายอาจไม่สัมพันธ์กัน เนื่องจากข้อมูลภาพมีน้อย ในอดีตนกกระเรียนไทยอาศัยอยู่ในธรรมชาติเป็นจำนวนมาก จากบันทึกของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในสมัยรัชกาลที่สี่ ที่กล่าวถึงการพบเห็นนกกระเรียนไทยนับหมื่นตัวทำรังวางไข่ที่บริเวณทุ่งมะค่า จังหวัดนครราชสีมา แต่หลังจากนั้นมาเพียง สี่สิบ ปี นกกระเรียนไทยได้กลายเป็นนกที่พบเห็นได้ยาก นกกระเรียนไทยเป็นนกขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่นกอพยพในระยะไกลๆ พบในบางพื้นที่ของอนุทวีปอินเดีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศออสเตรเลีย เป็นนกบินได้ที่สูงที่สุดในโลก เมื่อยืนจะสูงถึง หนึ่งจุดแปด เมตร ด้วยความที่ตัวสูงใหญ่จึงสังเกตได้ค่อนข้างง่ายในพื้นที่ชุ่มน้ำเปิดโล่ง นกกระเรียนไทยแตกต่างจากนกกระเรียนชนิดอื่นๆ เช่น นกกระเรียนมงกุฎเทา ตัวใหญ่สูงประมาณ หนึ่ง เมตร สามารถเกาะคอนได้ ตัวมีลายแถบด้านข้างลำตัว ส่วนนกกระเรียนพันธุ์ไทยมีสีเทาทั้งตัว และมีสีแดงที่หัวและบริเวณคอด้านบน การหากินในที่ลุ่มมีน้ำขังบริเวณน้ำตื้น นกกระเรียนไทยเหมือนกับนกกระเรียนอื่นที่มักมีคู่ตัวเดียวตลอดชีวิต นกกระเรียนจะปกป้องอาณาเขตและเกี้ยวพาราสีโดยการกางปีก ส่งเสียงร้อง กระโดด ซึ่งดูคล้ายกับการเต้นรำ ในประเทศอินเดียนกกระเรียนเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ในชีวิตแต่งงาน เชื่อกันว่าเมื่อคู่ตาย นกอีกตัวจะโศกเศร้าจนตรอมใจตายตาม ฤดูผสมพันธุ์อยู่ในช่วงฤดูฝน คู่นกจะสร้างรังเป็นเกาะรูปวงกลมจากกก อ้อ และพงหญ้า มีเส้นผ่าศูนย์กลางราว สอง เมตร และสูงเพียงพอที่จะอยู่เหนือระดับน้ำรอบรัง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีผู้พบเห็นลูกนกกระเรียนไทยสองตัวในธรรมชาติ ที่บริเวณเขตชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ สวนสัตว์โคราช ได้รับบริจาคนกกระเรียนพันธุ์ไทยจำนวน สามสิบสาม ตัว นกกระเรียนพันธุ์ไทยหลังจากที่สูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาติ สวนสัตว์โคราช ได้ประสบผลสำเร็จในการเพาะพันธุ์นกกระเรียนไทย ยิ่งไปกว่านั้น ได้นำกลับคืนสู่ธรรมชาติ จนปัจจุบันได้มีนกกระเรียนไทยที่เกิดขึ้นแล้วในธรรมชาติ โดยทีมวิจัยขององค์การสวนสัตว์ ได้ทำการเพาะขยายพันธุ์และปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทย ให้กลับคืนสู่พื้นที่ธรรมชาติได้เป็นจำนวนมากถึง เจ็ดสิบ ตัวเลยทีเดียว ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยจระเข้มาก อ่างเก็บน้ำห้วยตลาด เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า อ่างเก็บน้ำสนามบินน้ำจังหวัดบุรีรัมย์ นับเป็นผลสำเร็จครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งจากข้อมูลการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับนกกระเรียนทั้งหมด สิบห้า ชนิด ซึ่งหลายๆประเทศได้มีการศึกษาวิจัย เรื่องการเพาะพันธุ์และปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ และได้ใช้งบประมาณอย่างมากมาย เช่นประเทศสหรัฐอเมริกา นกกระเรียนจะนอนในน้ำตื้นๆ อาจเป็นเพราะเพื่อความปลอดภัยจากสัตว์นักล่าบนบก นกที่โตเต็มที่แล้วจะไม่ผลัดขนทุกปี แต่จะผลัดขนทุก สองถึงสาม ปี มักอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำ หรือนาข้าวที่ไม่ได้เพาะปลูกที่มีน้ำท่วมขัง การจับคู่ผสมพันธุ์มักเกิดในพื้นที่ชุ่มน้ำตามธรรมชาติมากกว่า แต่ก็ยังมีในนาข้าวเช่นกัน นกกระเรียนไทยอาจดูคล้ายๆกับนกกระสานวลได้เช่นกัน นกกระเรียนไทยเป็นนกขนาดใหญ่ มีลำตัวและปีกสีเทา คอตอนบนและหัวเป็นหนังเปลือยสีแดงไม่มีขน ตรงกระหม่อมเป็นสีเทาหรือสีเขียว คอยาว เวลาบิน คอจะเหยียดตรง ไม่เหมือนกับนกกระสา ซึ่งจะงอพับไปด้านหลัง ขนปลายปีกและขนคลุมขนปลายปีกสีดำ ขนคลุมขนปีกด้านล่างสีเทา ขนโคนปีกสีขาว ขายาวเป็นสีชมพู มีแผ่นขนหูสีเทา ม่านตาสีส้มแดง ปากแหลม สีดำแกมเทา นกวัยอ่อนมีปากสีค่อนข้างเหลืองที่ฐาน หัวสีน้ำตาลเทา หรือสีเนื้อปกคลุมด้วยขนนก มักหากินในน้ำตื้นๆ หรือในทุ่งหญ้า บ่อยครั้งนกกระเรียนแหย่ปากมุดหากินในปลักโคลน มันมักกินได้ทั้งพืชและสัตว์เช่นตั๊กแตน ปลา กบ บางครั้งอาจกินงูน้ำ พืชมีหัว หน่อหญ้า เมล็ดพืช การเกี้ยวพาราสีและการผสมพันธุ์ เสียงร้องดังเหมือนแตรรถที่สร้างมาจากหลอดลมที่ยาวม้วนพันกันอยู่ในบริเวณสันอก ซึ่งคล้ายกันกับนกกระเรียนชนิดอื่นๆ การเกี้ยวพาราสีของนกกระเรียนจะแสดงออกโดยคู่นกอาจแสดงการกางปีก กระพือปีก ส่งเสียงร้องด้วยท่าทางที่สวยงามและพร้อมเพรียงกันไปรอบๆ รวมถึงการเต้นระบำ ที่กระทำทั้งในและนอกฤดูผสมพันธุ์ ซึ่งประกอบไปด้วยการกระโดดช่วงสั้นๆ กระโดกศีรษะขึ้นลงตบเท้าไปรอบๆคู่ของมัน นอกจากนี้การเต้นระบำยังเป็นการข่มขู่ขับไล่เมื่อรังหรือลูกนก ตกอยู่ในอันตรายอีกด้วย นกกระเรียนไทยส่วนใหญ่ผสมพันธุ์ในฤดูฝน นกกระเรียนสร้างรังขนาดใหญ่ มีรูปร่างกลมแบนแบบง่ายๆ ใช้วัสดุจากต้นไม้จำพวกอ้อหรือกกและพืชต่างๆ ในหนองบึงหรือนาข้าว รังจะสร้างในน้ำตื้นโดยซ้อนทับไปบนกอกกกอข้าวหรือกอหญ้า เพื่อที่รังจะได้อยู่สูงจากระดับน้ำคล้ายๆกับเกาะเล็กๆ รังไม่มีสิ่งปกปิดมองเห็นได้ชัดจากระยะไกล รังอาจมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากถึงสองเมตร สูงเกือบหนึ่งเมตร คู่นกจะหวงแหนแหล่งทำรังมาก บ่อยครั้งที่จะกลับมาซ่อมแซมและใช้รังเดิมถึง ห้าฤดูผสมพันธุ์ ในหนึ่งครอกจะมีไข่ หนึ่งถึงสอง ใบ น้อยครั้ง ที่จะเป็น สามถึงสี่ ใบ พ่อแม่นกจะผลัดเปลี่ยนกันทำหน้าที่ฟักไข่ ใช้เวลาฟักไข่ราว สามสิบเอ็ด วัน หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า วัน ไข่นกกระเรียนไทยมีสีขาว บางครั้งอาจมีสีครีม แกมชมพู หรือสีเขียว หนักประมาณ สองร้อยสี่สิบ กรัม พ่อแม่นกจะย้ายเปลือกไข่ออกจากรัง หรือจะกลืนเปลือกไข่เข้าไปหลังลูกนกฟักเป็นตัว ลูกนกกระเรียนจะมีขนอุยปกคลุมทั่วตัว ขนบริเวณหัวและคอมีสีน้ำตาลอมเหลือง ขนข้างอกและหลังด้านบนเป็นสีน้ำตาลเข้ม บริเวณอกและท้องเป็นสีขาว ลูกนกจะกินอาหารจากที่พ่อและแม่ป้อนใน สองสาม วันแรก และจะหากินเองหลังจากนั้นและจะตามพ่อแม่ไปหาอาหาร การเตือนภัยพ่อแม่จะร้องเสียงต่ำๆ เพื่อส่งสัญญาณให้ลูกนกหยุดและนอนลง นกวัยอ่อนจะอยู่กับพ่อแม่มากกว่า สาม เดือน เชื่อกันว่านกกระเรียนจับคู่อยู่ด้วยกันตลอดชีวิต ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งตายลง นกที่เหลืออาจจับคู่กับนกตัวใหม่ได้ แต่นกกระเรียนเป็นนกที่จับคู่ยากมาก มันไม่ยอมจับคู่ใหม่จนกว่าจะพบคู่ที่พอใจ ซึ่งมีการรายงานการเปลี่ยนคู่ที่บันทึกไว้ หนังเปลือยสีแดงบริเวณหัวจะสีแดงสดใสในช่วงฤดูผสมพันธุ์ หนังบริเวณนี้จะหยาบเป็นตะปุ่มตะป่ำ มีขนสีดำตรงข้างแก้มและท้ายทอยบริเวณแคบๆ ทั้งสองเพศมีลักษณะสีคล้ายกัน เพศผู้ใหญ่กว่าเพศเมียเล็กน้อย ไม่มีความแตกต่างทางเพศอื่นที่ชัดเจนอีก นกกระเรียนไทยเพศผู้ในอินเดียมีขนาดสูงที่สุดคือประมาณ สองร้อย เซนติเมตร ช่วงปลายปีก สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ทำให้นกกระเรียนไทยเป็นนกที่บินได้ที่มีขนาดสูงที่สุดในโลก ในชนิดย่อยแอนติโกนีมีน้ำหนัก หกจุดแปด ถึง เจ็ดจุดแปด กิโลกรัม ขณะที่ชาปีมีน้ำหนักประมาณ แปดจุดสี่ กิโลกรัม โดยทั่วไปจะมีน้ำหนัก ห้าถึงสิบสอง กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ช่วงปีกยาว สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ เซนติเมตร นกจากประเทศออสเตรเลียจะมีขนาดเล็กกว่านกจากเขตทางเหนือ ผลการวิจัยยังเสนอเพิ่มเติมว่าประชากรกระเรียนไทยในออสเตรเลียมักมาจากการผสมพันธุ์ในพวกเดียวกัน และเนื่องจากมีความเป็นได้ที่จะเกิดลูกผสมกับนกกระเรียนออสเตรเลีย ซึ่งมีพันธุกรรมที่แตกต่างกัน จึงคาดการณ์ว่านกกระเรียนไทยในออสเตรเลียอาจจะเริ่มเป็นสปีชีส์ใหม่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ